สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรหวยรัฐบาล V สอง ทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมได้นำสูตรเด่นสิบเมล่างสี่ตัวนะครับ เป็นสูตรที่สองหรือว่าสูตร B นะครับมาฝากให้กับ สมาชิกทุกท่านในคลิปนี้นะครับ ก็สูตรที่สองนี้นะครับก็ยังเข้าดีอยู่นะครับยังเดินดีอยู่นะครับ ก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมนะครับที่ผมลงให้กับสมาชิกใน ทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาดูกันก่อนนะครับ สำหรับงวดเมื่อกี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็คือหวยออกสามศูนย์นะครับ สามศูนย์ สองตัวล่างนะครับสูตรสองตัวล่างสูตรสิบหน่วยครับ คำนวณได้สาม ห้า หก เจ็ดนะครับไปเข้าสามหลักสิบล่างนะครับ ก็มาดูงวดนี้นะครับมาดูงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวิธีการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณนะครับให้เราตั้งหลักสิบครั้งที่สองนะครับก็คือได้ตัวไหนแล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ เลขหกกับเลขหกนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ก็คือศูนย์นะครับเราจะใช้ หลักหมื่น บวกร้อยบนแล้วก็บวกสิบล่างนะครับได้เท่าไหร่ก็นำมาตั้งนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ผมได้ศูนย์นะครับ แล้วก็เลขสี่ตรงนี้นะครับเลขสี่ตรงนี้ก็เราจะใช้หลักร้อยครั้งที่สองนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะครับบวกกันเท่าไหร่ก็ได้ นะครับงวดนี้ผมก็ได้สี่นะครับ แล้วก็บวกกันนะครับ หกบวกสี่ได้ศูนย์นะครับ แล้วก็หกบวกศูนย์ได้หกนะครับก็คือหกบวกศูนย์ก็ได้หกนะครับ แต่นะครับก็คือได้เท่าไหร่เพิ่มหนึ่งแต้มทุกครั้งนะครับ ก็คือเราไม่ลงหกนะครับ ให้เพิ่มหนึ่งแต้มก็คือเพิ่มหนึ่งแต้มทุกงวดนะครับ หกบวกหนึ่งนะครับเพิ่มหนึ่งแต้มก็คือจะได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ด แปด เก้านะครับข้ามไปหนึ่งแต้มค่อยลงเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับนับไปครั้งละหนึ่งแต้มนะครับ สิบหน่วยล่างวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะได้เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าชนกับสูตรที่หนึ่งที่ผมลงไป อ่าตัวไหนบ้างนะครับหรือว่าถ้าไม่ชนกันนะครับ ก็อาจจะมาสูตรละตัวนะครับสูตรที่หนึ่งอาจจะมาหนึ่งตัวแล้วก็ สูตรที่สองอาจจะมาหนึ่งตัวนะครับเป็น อ่าแบบนี้นะครับถ้าสูตรไม่ชนกันนะครับ ถ้าสูตรชนกันก็ให้เปลี่ยนเลขวิ่งก็แล้วกันนะครับว่า ตัวนี้น่าจะมาในงวดวันที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับ สูตรเด่นสิบแม่ล่างที่ผมนำมาฝากให้กับสมาชิกในคลิปนี้นะครับ ก็ให้สมาชิกนำไปตัดเล่นกันได้เลยนะครับใครมีเลขเด่นเลขวิ่ง เลขจับชุดจับคู่แล้วก็นำมาตัดได้เลยนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกนะครับ มีแนวทางที่จะ เล่นหวยนะครับ ที่ มีแนวทางที่จะ ถูกหวยมากขึ้นใน แต่ละงวดนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ